ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในวันไหนแต่มีการประเมินกันเบื้องต้นคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา
ในรูปแบบการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นและการเลือกตั้งสนามใหญ่
ครับ อืม
ครับ
มีสองพื้นที่เท่านั้น
ครับ
ที่ยังมีร่องรอย ในเรื่องของการสืบทอดอำนาจจากคสช.
ครับแต่ถึงตอนนี้พรรคการเมืองต่างๆก็เริ่มคึกคักสรรหาบุคลากรเพื่อจะแข่งในฐานะผู้ว่ากทมกันอย่างสำคัญเลย
ครับถ้าเกิดถ้าเกิดเดือนมีนาเนี่ยนะครับ
ครับ
จะครบเก้าปีพอดีของการเลือกตั้งผู้ว่าก
โหเก้าเลยเหรอ
ผู้ว่ากทม
ทม
อยู่กันนานนั้น
เลือกตั้งหลังสุดเนี่ยครับคือเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
ครับ
ตอนนั้นก็คือคุณชายสุขุมพันธ์
ใช่ คุณชายอยู่กี่ปีตอนนั้นอยู่ได้กี่ปี
บริพัตรเป็น คุณชายอยู่จนถึงจากปีห้าหกจนถึงปีห้าเก้า
โอ้
อืม
นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
และผู้ว่าถูกปลดโดยคำสั่งคสช.และตั้งพลตำรวจเอกอัศวินที่มาจากผู้ว่าลากตั้ง
อืม
โน่น
นู่นนู่น
โน่น
นู่นคนนี้
อ่ะผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งแต่อยู่เกินเทอม
ถึงตอน
เกินเทอม
เกินเกินเกินกว่าที่คาด
ครับ
แล้วก็ยังติดใจสมัครอีกครั้งนี้คาดว่า
คือตอนนี้ในรูปแบบในรูปแบบการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นและการเลือกตั้งสนามใหญ่
ต้องสมัคร ครับ อืม
ครับ
มีสองพื้นที่เท่านั้น
ครับ
ที่ยังมีร่องรอย ในเรื่องของการสืบทอดอำนาจจากคสช.
ครับ
ที่แรกคือกทมโดยผู้ว่าอัศวินที่มีการแต่งตั้ง
เขาแต่งตั้งอ่า
ที่ที่สอง นั่นก็คือนายกเมืองพัทยา
อืม
แต่พัท
ที่ยังไม่มีการเลือกตั้งใหม่และเป็นการแต่งตั้งโดยคสช.
แต่พัทยาเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าเดิมเนี่ย
ครับ
คำสั่งคสช.ให้คุณสนธิยาสนธยาคุณปลื้ม
ครับ
ครับ
นะพ้นจากตำแหน่ง
อืม
อืม
และก็ตอนตั้งพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ปั๊บเนี่ยก็ให้คุณสนธยากลับไปสู่ตำแหน่ง
ก็กลับ ดำรงตำแหน่ง
นะนะแต่ว่ากรณีของกทมเนี่ยคือขาดแล้วขาดเลย
อ๋อ ครับ
อ่า
เออ
แล้วเอาคนของตัวเองไปเป็นผู้ว่าแทน
ถูกครับ
เออเออเออใช่ชัดเจนอ่ะ
อ่า นี่คือผู้ว่ากทมที่พี่วีบอกว่าจะมีการเลือกตั้งถ้าไม่มีนะ
อืม
ก็พฤษภาทำไมถึงยืดขนาดนั้น
ครับ
ครับ
ยิ่งยืดการเลือกตั้งออกไปเท่าใด
ครับ
นั่นแสดงถึงอายุของรัฐบาลก็จะยืดไปตามนั้น
ตอนนี้
เออ
อืม
กรุงเทพมหานครเนี่ยมีประชากรทั้งสิ้นห้าล้านสี่นะ
ครับ ห้าล้านสี่ครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสี่ล้านสี่เหรออันนี้คือข้อมูลเดือนปีหกสาม
สี่ล้านสี่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับแต่
ทะเบียนทะเบียน อ่า
แต่ตอนเลือกตั้งห้าหกเนี่ยนะ
ว่าคน ครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสี่ล้านสอง
ครับ
เอออ๋อห้าหกใช่ไหม
อืม อันนี้ก็แสดงว่าขึ้นมาอีกสองแสน
ใช่ครับ ขึ้นมา
ครับครับ
สองแสนกว่าคน
แล้วไปดูที่ผู้ว่าที่อยู่นานที่สุดเกินเทอมคนปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ว่ากทมมาแล้วห้าปีเหรอ
เออ
ครับ
ตั้งแต่
เออ
สิบแปดตุลา
นี่
ห้าเก้า
ห้าเก้า
อย่างที่บอกนะครับ
ยาวแล้วไม่รู้
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ย เป็นระดับผู้ว่าที่นานกว่าอธิบดีทุกอธิบดีหรือปลัดทุกกระทรวง
มากกว่าสมัยผู้ว่าเลือกตั้งก็ต้องผู้ว่าลากตั้ง
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่นานถึงไหนเพราะยังไม่รู้ว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่
ใช่ครับ
ครับ อ้าวแล้วมาดูซิว่าคนแรกที่ส่งเข้าประกวดแล้วประกาศตัวมาก่อนคนแรกเลยเนี่ย
คนนี้มาแล้วก็โผล่มาตลอดตอนนี้ยังนำโด่ง
คุณชัชชาติ อืม
นี่
นะ
นี่ยังไม่ทันทำอะไรนะ
ครับ
เดอะฮักผู้แข็งแกร่งในปัตตภีที่สุดเนี่ยนำมาตลอด
ทำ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  หาเสียงหาเสียง
โปรไฟล์หรือว่าจุดแข็งเขาเนี่ยแน่นอนครับเขาบอกถึงแม้ไม่สมัครในนามเพื่อไทยเนี่ยแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณทักษิณหรือว่าเพื่อไทยหนุนหนุนไหม
อ่า อ่า
นี่
ผมผมได้ยินมาว่า
ไม่ไม่หนุนธรรมดาเพราะตอนนี้คนไปถามเพื่อไทยเพื่อไทยบอกว่าสั่งสกเพื่อไทยแล้วให้หนุนคุณชัชชาติ
หนุนยังไง เอาเหรอเอา
นี่ผมทราบมาว่า
ครับ
มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้
ว่า
ว่าให้ลงเลือกตั้งในนามพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่คุณชัชชาติเนี่ยไปพูดคุยกับคนดูไบ
เออ
บอกว่าหัวใจเนี่ยเป็นเพื่อไทยแต่ลงในนามเพื่อไทยไม่ได้ขอลงอิสระแล้วกัน
เออฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าลงเพื่อไทยเนี่ย
แต่หัวใจเนี่ยเพื่อไทย
แต่ถ้าลงเพื่อไทยมีโอกาสตกสูงประวัติศาสตร์เนี่ยคุณเนี่ยคุณสมชายมีเสนวิเคราะห์ไว้
ใช่ครับ
เออ
เพราะว่าไปดูนะฮะพรรคคุณทักษิณเนี่ยตั้งแต่ไทยรักไทยจนกระทั่งมาเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยได้เป็นผู้ว่ากทม
ลงอิสระดีกว่า นั่นไงเขารู้ไง
ไม่เคยชนะ
นู่นนั่นไง
คนที่ได้สูงสุดเนี่ยปี
เออ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือพลตำรวจเอกพงศพัฒน์
พงศพัฒน์พงษ์เจริญ
นั่นแหละสูงสุดแล้ว
นั่นน่ะล้านเจ็ดหมื่นคะแนน
เอ้า
โอ้โหล้านล้านเจ็ดยังไม่ได้เหรอ
ตอนคุณหญิงหน่อยแข่งกับคุณสมัครสุนทรเวชนั้นก็
แพ้
แพ้
คะแนนน้อยคะแนนน้อยกว่าพงศพัฒน์
แพ้ ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่ได้ล้านคนแรกก็คือคุณสมัครสุนทรเวช
อ่า อ๋ออ่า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 
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
จุดแข็งอื่นก็ฐานเสียงกทมคนรุ่นใหม่ความเป็นนักบริหารเป็นแม่เหล็กในการดึงคะแนนทุนคน
ครับ ครับ
อ่า
นะครับภาพไร้สังกัดลดความขัดแย้งทางการเมืองได้
นี่แหละครับ
อันนี้คือจุดแข็ง
นี่แหละครับ
แต่จุดแข็งบนจุดแข็งอาจจะเป็นจุดอ่อนตรงนี้เพราะว่าตอนนี้มันพูดกันว่าแล้วนะ
อืม
ว่า
ว่าพอโค้งสุดท้ายอาจจะมีบอกว่าเฮ้ย ไร้สังกัดก็จริง
เออ
นี่มันจะมีมอตโต้เผื่อเหมือนพี่ช้างว่า
ครับ
เลือกชัชชาติได้ทักษิณ
อ่ะ ไม่เกี่ยว
อ๋อนี่คุณ นี่คุณจะไปคิดให้เขาดิ
เอาจริงๆนี่เขาพยายาม
ไม่ไม่รู้แต่ว่าอันนี้เราเตือนไว้คุณชัชชาติระวังหน่อยนะ
เออ
ระวังต้องมาแน่นะ
เขา นี่พี่วีพอยต์หลักก็คือข้อห้าของคุณ
เออ
ภาพที่ไร้สังกัด
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งประกาศตัวแล้วใช่ไหม
ลดความขัดแย้ง อืมอ่ะคนต่อมาที่เปิดตัวคือใครพี่วี
ไอ้
ครับ
เปิดเนี่ยคนนี้เลยชัดเจนแล้วสังกัดพรรคชัดเจนมีโลโก้พรรคด้วยคนนี้ยัง
พรรคประชาธิปัตย์
มีประชาธิปัตย์
เพิ่งลาออกจากอธิการบดี
เออ
สสไอ้ลาดกระบัง
สจล
อ่า
สจลเนี่ยเมื่อวันที่เก้า
ครับ อ่า
ครับ
ธันวานี้เองและจะเปิดตัววันจันทร์
อืม
เออ
วันวันศุกร์
วันศุกร์ที่ผ่านมา
วันวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนี่ไปไหว้
ไปไหวเลยนะ
ศาลไอศาลหลักเมือง
ครับ
อ่าไปสักการะ
เออเรียบร้อย
เพราะเป็นเสาหลักของ
ครับ
มหานครแห่งนี้
นี่ไงพี่โอมนี่ป้าเห็นยัง
เปิดตัวเป็นทางการ
พี่โอเห็นยังนี่ไปมา
แต่ไป ไปเปิดตัวทางการวันจันทร์นี้
วันจันทร์นี้สิบสามนะนอกจากนั้นเป็นฐานเสียงคนรุ่นใหม่ใช่ไหม
อ่า ชนกับชัชชาติเป๊ะเลย
เป็นนักบริหารเป็นมีวิสัยทัศน์
ชนกับชัชชาติเป๊ะเลย
มีฐานเสียงปชปหนุน
ไปนี้ไม่ชน
ฐานเสียงปชปในกทมประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดการเลือกตั้งล่าสุดมันเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่น
สี่แสนเจ็ด
อืม
ครับแต่ว่าเดิมเนี่ยล้านสอง
ที่พีคสุดๆเท่าไหร่
ล้านสอง
ล้านสองเลย
ครับ
นี่คือคะแนนพรรค
ครับ
คะแนนพรรคมีอยู่แล้ว
ลงปุ๊บมีฐานเสียงคะแนนพรรคอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
โอ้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 
เป็นแม่เหล็กในการดึงคะแนนทุนคนเหมือนคุณชัชชาติไหมเป็น
ใกล้เคียง
แน่นอน
แม่เหล็กได้ไหม
แน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่มีความหวังเหมือนหุ้นนะนะ
อืม
อ๋อมี story มี story เหรอ
อ้าวเหมือนหุ้นเนี่ยนะมี story มีอนาคต
อืม
เออ
คนก็ไปซื้อราคามันก็ขึ้น
อ่า
อันต่อไปความเป็นนักพัฒนาเมือง smart city
โอ้อันนี้ชัดเจนของเขาชัดเจนเป็นเทคด้วย
อันนี้ชัดเจน บทบาทการการเป็นอธิการบดีสองสมัยใช่ไหม
อ่า
เออฮะ
นะครับก็ทำให้อะไรสจไอมาลาดกระบังเนี่ยฟื้นฟื้นจากความไม่เชื่อมั่นนะ
สจล
อ่าใช่ใช่
เออขึ้นมาเลย
นะครับเดิมเนี่ยมีคดีเห็นไหมที่
ใช่ใช่
ค่ะ
โกงอะไรกันเนี่ย
ใช่ใช่
เพราะถือว่าดรเอเนี่ยประกาศตัวชัดเจนสกัดพรรคชัดเจนเมื่อเทียบกับคนอื่นมาประชาธิปัตย์ประกาศบอกชัดเจนคุณจุรินทร์ก็บอกชัดเจน
ครับ
อ่า
ลองไปฟังเสียงคุณจุรินทร์ในฐานะส่งดรเอเข้าประกวดครับ
ก็ต้องถือว่าประชาธิปัตย์ก็ให้ความสำคัญกับ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเสมอมานะครับแม้บางช่วงจะได้รับความไว้วางใจมากบ้างน้อยบ้างอันนั้นก็ไม่เป็นไรพรรคประชาธิปัตย์ก็ยินดีน้อมรับแต่อันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ของประชาธิปัตย์ที่มีความผูกพันกับชาวกรุงเทพมายาวนานที่จะต้องเสนอทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครได้พิจารณาอันนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ มั่นใจว่าจะมีเสียงตอบรับ ในระดับที่เป็นที่น่าพอใจ
อ่า
อืม
ค่อนข้างมั่นใจนะ
อ่ะก็ประชาธิปัตย์แล้วต่อไปพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐแน่นอนครับ
ตกลงจะทิ้งผู้ว่าอัศวินแล้วใช่ไหม
ส่งเข้าประกวดมีโลโก้ชัดเจน
ครับ
นี่ไง ชัดเจน
แต่ทางการพรรคยังไม่แถลงทางการนะ
อ่ะ
ยังไม่แถลงทางการนะ
นี่
แต่ว่าวงการรู้แล้ว
มี มีข่าว มีข่าวออกมาบอกว่ารอการยืนยันและจะประกาศเร็วๆนี้
อืม
จุดแข็งสามปอสามปอหนุนวะนี่
เออผมไม่คิดว่าทั้งสามปอนะ
สายใครเนี่ยสายใครสายตรงใคร
ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเออเป็นสายตรงของลุงป้อม
อ่าทางลุงป้อมนะ
ต้องบอกว่าผู้ว่าเนี่ยนะณรงค์ศักดิ์เนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนจาก
อ่า
ลุงป๊อก
เพราะ
เพราะว่าตอนที่มีผลงานทั่วโลกบอกว่าโอ้โหผลงานดีถ้ำหลวง
เฮ้ย
ตำหลวง
อ่า
นะหมูป่า
อ่า
อ่า
จนได้ฉายาผู้ว่าหมูป่าเนี่ย
อ่า
เออฮะ
หลังจากนั้นแทนที่จะปูนบำเหน็จให้ขึ้นจังหวัดใหญ่หรือว่าเข้ามาเป็นอธิบดีใน
เออ
อ่าอ่า
กระทรวงแต่เตะไปอยู่พะเยา
ไปไหน พะเยาเออ
จังหวัดเล็กกว่าจากจังหวัดที่ใหญ่มีสสเจ็ดคนเหลือจังหวัดเล็กที่มีสสแค่สามคน
ไอ้พะเยานี้จังหวัดของใครนะ
โอ
และพะเยาเป็นที่มาที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าพะเยาคอนเน็กชัน
้
อ่
โอ้
พะเยาคอนเน็กชันคือใคร
า ผู้กอง
โอ
ผู้กองธรรม้นัส
ผู้กองกับสายลุงป้อม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากพะเยาย้ายมาอยู่ลำปาง
เออ
อ๋อ
ตอนย้ายมาอยู่ลำปางเกิดการเลือกตั้งซ่อม
อ๋อใช่
สสลำปาง
ตอนตอน
ใครเป็นแม่ทัพ
ผู้กอง
อ๋อ
นี่จะบอกอะไรครับไอ้ผมพูดผู้กองสองครั้งเนี่ย
จะบอกว่าคนที่ชักชวนไปพบลุงป้อม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
ก็คือผู้กองมนัส
ผู้กองอ่าชัดเจนเพราะฉะนั้นสามปอหนุนนี่อาจจะต้องตั้งข้อสังเกตนะ
อ๋ อ
ครับ
ฐานเสียงจากวีรกรรมช่วยสิบสามหมูถ้ำหลวงได้ไหม
ได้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 
คะแนนนิยม
มีความเป็นผู้นำ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ชัดนะชัดนะ
สูง สูงสูง leadership สูง
เป็นแม่เหล็กในการดึงคะแนน
ครับ
พอใช้ได้
ผู้นำทุกสถานการณ์
ครับ
โอ้ในสถานการณ์ฉุกเฉินแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก
ปัญหาอย่างเดียว
อืม
ครับ
คนกรุงเทพ เขาไม่ชอบผู้ปกครอง
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาไม่ชอบนักปกครองแต่เขาชอบคนที่จะมารับใช้งานเขานักพัฒนาเมือง
เออเออครับนี่
เป็นนักรับใช้คนรับใช้มากกว่า
ทีนี้เนี่ยบท
พี่ช้างเนี่ยพูดมี
บทบาทของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยเป็นข้าราชการเป็นนักปกครองใช่ไหม
มีผล อืม อืม
ถูกต้อง
เป็นนักพัฒนาเมืองไหม
ใช่
ก็ไม่ใช่พนักเมืองอ่า
ยังไม่ใช่ยังไม่เด่นชัด
อ่า
อ่า
นะครับแต่เป็นนักปกครองแน่
ถูก
อ่า
เพราะเป็นข้าราชการมาทั้งชีวิต
เขาบอกว่าที่เป็นข้าราชการแล้วยังไม่เกษียณพี่โอพี่ช้างแต่ทำไมตัดสินใจ
อ่า คือ อ่า
ครับ
มาอยู่พลังประชารัฐและเป็น
ต้องมีดีลลับ
เขาบอกแบบนี้มีข้อเสนอที่ปฏิเสธยาก
ข้อเสนออะไร
ก็เนี่ยจะถามคุณไงจะถามคุณ
คือ อย่างนี้ก็แล้วกัน
จะถามคุณ
ในกฎหมายข้าราชการที่ลาออกนี่นะครับ
อ่าอ่าอ่า
ไปทำนู่นทำนี่สามารถกลับเข้ารับราชการได้ภายในสองปี
นี่พง
อันนี้เป็นกฎหมาย
หากเลือกตั้งและแพ้
ใช่
นี่พงศพัฒน์เนี่ยทำให้เห็นแล้ว
เออใช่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 
ใช่
ออกมาปุ๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ผู้คุณพงศพัฒน์หลายคนทำมาแล้ว
เลือกตั้งแพ้กลับไปใหม่ อ่า
อือฮะ
นี่
นะครับ
ในนักปกครองที่พี่พี่ช้างว่าเนี่ยคนที่น่าจะเป็นคนสุดท้ายที่เป็นผู้ว่ากทมน่าจะเป็นคุณชาววัฒน์สุลาภา
โอ้
อันนั้นมาจากนักปกครองและบริหารกทมยาวนานที่สุด
เอาเอาเอา
คนละคนละยุคไหมคนละ
อ๋อ
ตั้งแต่เอาที่จำได้นะตั้งแต่
ยุคไหม
หมาจำลองเนี่ยนะ
อ่าไม่มีเลย
จนถึงปัจจุบันเนี่ยเอ้ยจนถึงก่อน
อืม
ก่อนก่อนคุณอัศวินเนี่ยนะ
อืม
ไม่มีเลยนะครับที่เป็นข้าราชการมาก่อน
อ่ะมาถามนี้เมื่อกี้ก็เสนอติดปฏิเสธยากเนี่ย
อืม ผม
ถ้าไม่ได้กลับเลือกตั้งแล้วไม่ได้เนี่ย ได้ยินมายังไงบ้างครับ
ผมว่าน่าจะกลับไปกรมที่ดินนะ
นะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่รู้ว่าที่กรมที่ดิน
คือต้องบอกว่าผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยเป็นลูกหม้อกรมที่ดิน
ใช่
นะเป็นข้าราชการกรมที่ดินมายาวนานก่อนไปเป็นผู้ตรวจและก็ไปเป็นผู้ว่า
ไปเป็นรองปลัดแล้วก็ไปเป็นผู้ว่า
สรุปง่ายๆครับมีการคุยกันไม่มีใครพูดอย่างเป็นทางการ ได้แต่ยินมาว่าถ้าเกิดเลือกตั้งแล้วแพ้เนี่ยกลับมาตำแหน่งอธิบดี
เออ อ๋อ
แต่อีกอีกพรรคหนึ่งน่าจะเป็น
อ่า
สุภาพสตรีหนึ่งเดียว
ฮะ
ในการสมัครนะ
พรรคก้าวไกล
จริงๆจริงๆจริงๆไม่ใช่หนึ่งเดียวหรอกน่าจะมีสองคน
มีสองคนนี้คิดว่าตอนนี้ยังคือพรรคก้าวไกลส่งแน่แต่ยังไม่ประกาศตัวอย่างชัดเจน
อืม อืม
ก็มีแคนดิเดตสองคนใช่ไหมคนหนึ่ง
ครับ
นี่นี่
คือคุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ
อันนี้โยนเข้ามาแล้วแล้ว
ถูกต้อง
ครับ
เธอก็ปฏิเสธแต่ว่ายังมีความผลักดันอยู่
อ่ะ ครับ
อ่า
อีกคนหนึ่ง
คนต่อมาคือคุณสิริกัญญาตันสกุลไอ้นี่จาก ที ดี ไอ นะ
ครับเป็นสสปัจจุบันเป็นสสปฏิริษี
ใช่นักเป็นนักเศรษฐศาสตร์เป็นดาวรุ่งนะครับ
เป็นดาวรุ่ง
อภิปรายดีในสภา
ดาวเด่นสภา
ฐานคะแนนเขาจะอยู่ที่คนรุ่นใหม่
อ่า
และกลุ่มม็อบนี่แหละ
คือฐานคะแนน อนาคตใหม่หรือก้าวไกลนั่นแหละ
ครับ
นะครับแต่ว่ามันไม่ได้แค่ผู้หญิงสองคนนี้นะก็จะ
ส่วนอีก
ใช่
มีคุณรสนาใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่คุณรสนาอีกคนหนึ่ง
ส่วนคุณอัศวินเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับว่าจะส่งเข้าประกวดอีกรอบหนึ่ง
อืม
ส่งตัวเองเข้าประกวด
ส่งตัวเองเข้าประกวดอีกรอบหนึ่ง
ผมถามทำไมต้องทั้งทั้งที่รู้ว่า ทั้งทั้งที่รู้นะ
รู้ได้ไงเหรอ
ว่าคะแนนนิยมตัวเองเป็นเช่นไรผมว่าเขาต้องทำโพล
อ่า
แต่ทำไมคุณอัศวินจึงประกาศลงต่อ
คือ โยผมจะบอกว่าอย่างนี้นะ
อ่า
คนเนี่ย
ถาม
เวลาเนี่ยต้องมั่นใจ
ถามตอบยากนะ
มั่นใจว่าตัวเองได้
อ่า
บางทีก็ตาบอดผมบอกเลยนะ
ครับ
คุณอะไรนะ
คุณอะไร
เมื่อก่อนเนี่ยที่ลงนะทุกคนที่ลงเนี่ยนะได้คะแนนหมื่นกว่าคะแนนพันกว่าคะแนน
อ่า
ยังลง
ลงแล้วก็มาบอกว่าผมจะชนะ
อ๋อมั่นใจในตัวเองก่อน
ทุกคนลง
มั่นใจในตัวเองก่อนแล้วก็อาจจะเป็นอะไรสั่งลา
อืม
สั่งละ
อ๋อโอเคโอเคพอเข้าใจพอเข้าใจครับ
พอพอเข้าใจนะพอเข้าใจนะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้ถ้าดูจากรายชื่อเมื่อกี้แล้วเนี่ยถือว่าเดือดนะฮะเพราะไม่ได้เลือกตั้งมาอย่างพี่ช้างว่าถ้าถึงเดือนมีนาปีหน้า
ครับพอเข้าใจ เก้าปี
ไม่ได้เลือกตั้งอีกเก้าปีเต็มๆแล้วยังไม่รู้ว่าตอนนี้ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่และพี่โอก็พูดแล้วเมื่อกี้ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยจังหวะการเลือกตั้งนั้นเกี่ยวข้องกับการเมืองระดับชาติด้วยว่าจะต่ออายุจะยืดไปได้ยาวนานที่สุดมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นต้องจับตาโดยเฉพาะวันจันทร์นี้ประชาธิปัตย์น่าจะประกาศตัวอย่างเป็นทางการก็จะทำให้เวทีสนามกทมดุเดือดมากขึ้นนะครับ